แล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือ การที่เด็กไม่ได้เรียนหนังสือนี่เราก็ก็ไม่ได้โทษทางพ่อแม่ฝ่ายเดียวนะเพราะว่าทางชุมชนเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนที่ยากจนพ่อแม่ก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินนั่นเอง
แต่แม้ทั้งสามคนจะมีร่างกายพิการ แต่ก็ไม่ยอมให้ความฝันพิการไปด้วย เพื่อทำลายทัศนคติเก่าๆที่มองว่าคนพิการอย่างพวกเขาทำได้เพียงไม่กี่อาชีพที่สังคมเป็นผู้กำหนดให้
บอกว่าได้พบกลุ่มนักศึกษาพกพาอาวุธมีดขึ้นมาบนรถประจำทางก็คาดว่าจะนำไปก่อเหตุระหว่างนักศึกษาต่างสถาบัน